ปิดท้ายกันกับข่าวต่างประเทศนะคะ มีมือปืนชาวอเมริกันยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจและพลเรือนค่ะเสียชีวิตสองรายใกล้กับมหาวิทยาลัยในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาก่อนที่จะถูกวิสามัญค่ะ ขณะที่การหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็เป็นไปอย่างเข้มข้นต่างฝ่ายก็ต่างกล่าวหาโจมตีกันติดตามในรายงานข่าวต่างประเทศค่ะ
Barack Obama set out on a three-day bus tour of the Hawkeye State.
ประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้แทนจากพรรคเดโมแครต
I
เดินทางมาหาเสียงที่รัฐไอโอวา
love being back in Iowa. I, I, now, we're, we're, we're starting here in Council Bluffs, but, but we're gonna be heading
สู้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี สหรัฐวันที่หกพฤศจิกายนนี้
east, and uh, I think I'm gonna end at the state fair.
ซึ่งรัฐไอโอวากำลัง ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก โดยนายโอบามาประกาศให้มีการซื้อ
Criticizing President Obama, who was in Iowa as well, on a host of issues, namely the economy.
เนื้อและปลาเป็นการ ฉุกเฉิน มูลค่า หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
And put a roof over their heads.
นายโอบา มายังกล่าวหานายพอลไร อันว่าที่ผู้สมัครจากพรรครีพับลิกันว่า
And I know things are tough right now. The best way
ขัดขวางความช่วยเหลือ ของรัฐบาลกลางที่จะนำไปให้กับคนยากจนด้วยการเรียกร้องให้ตัดลดงบประมาณ
to help these states is for folks in Congress
ขนาดใหญ่ใน
to pass a farm bill that not only helps farmers and ranchers,
กฎหมายเพื่อการเกษตร หรือฟาร์มบิล นายมิตรรอมนีว่าที่ผู้แทนจากพรรครีพับลิกันเดินทางไปหาเสียงที่รัฐฟลอริดาโดยเขากล่าวปกป้องนายไรอันว่าต้องการหั่นงบในกฎหมายฟาร์มบิลก็เพื่อผันเงินมาสู่โครงการเจ็บป่วยรักษาฟรี
And the forty-two-year-old Wisconsin congressman took on the role as campaign
นายรอมนียัง โจมตีกลับไปด้วยว่านายโอบามาหั่นงบโครงการเจ็บป่วยรักษาฟรีไปเป็นจำนวนมากก็เพื่อนำเงินไปใช้ใน โครงการประกันสุขภาพและระบุว่านายโอบามาเป็นพวกสาด
At various turns on a visit to the Iowa State Fair, he came face-to-face with protesters.
โคลนบิดเบือน เจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐเท็กซัสเปิดเผยว่าเกิดเหตุยิงกันใกล้กับมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม ซึ่งมีนักศึกษา ห้าหมื่น คนยังผลให้มีผู้เสียชีวิตสองศพเป็นตำรวจหนึ่งคนและชายอีกหนึ่งคนนอกจากนั้นยังมีตำรวจอีกสามคนรวมถึงผู้หญิงอีกหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บ เหตุยิงกันเกิดขึ้นห่างจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม ราวสองช่วงถนนก่อนที่ตำรวจจะยิงคนร้ายเสียชีวิตโดยยังไม่แน่ชัดว่ามือปืนเป็นนักศึกษาหรือไม่และยังไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้ โฆษกมหาวิทยาลัยกล่าวว่าในช่วงเกิดเหตุนักศึกษาส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่มหาวิทยาลัยเนื่องจากการเปิดเรียนภาคฤดูใบไม้ร่วงจะเริ่มขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้และแวกใกล้มหาวิทยาลัยจึงไม่ค่อยมีผู้คนมากนัก กระทรวงกลาโหมสหรัฐ
Years in command of the helm of the Egyptian military.
เปิดเผยถึงกรณีการสั่งปลดผู้บัญชาการ
A loyal Minister of Defense to Hosni Mubarak,
ทหารสูงสุด และผู้นำเหล่าทัพรวมถึงเสนาธิการทหาร
Field Marshal Mohammed Hussein Tantawi had to make a choice
คนสำคัญ ของอียิปต์โดยนายโมฮัม
as thousands took to the streets in January two thousand eleven.
เหม็ดมอร์ ซีประธานาธิบดีอียิปต์กล่าวว่าไม่ใช่สิ่งที่อยู่เหนือความ
As one of the powerful Supreme Council of the Armed Forces, Tantawi and his generals ended up facilitating the departure of Mubarak,
คาดหมาย และย้ำว่าการที่จอมพลโมฮัมเหม็ ดฮุสเซน ทันทวีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอียิปต์ ซึ่งทำงานร่วมกับ
and S C A F took control of the country.
กองทัพสหรัฐอย่างใกล้ชิดมาหลาย สิบปี
Despite heading the military for so long, it was only during the eighteen months in which S C A F took charge of the country that Egyptians got a real glimpse of the mysterious general.
ต้องถูกสั่งให้เกษียณ อายุราชการก่อนกำหนด ในครั้งนี้ จะไม่ กระทบกระเทือน ต่อความสัมพันธ์อัน ดีระหว่าง กองทัพและรัฐบาลของทั้งสองประเทศ
Traditionalist Hussein to resent criticism, Tantawi's remarks often
การสั่งปลดผู้นำกองทัพของประธานาธิบดีอียิปต์ สร้างแรงสั่น สะเทือนอย่างมากในประเทศ
pointed the young revolutionaries and the protest movement hard on the elected president,
โดย ประชาชนจำนวนมากได้ออกมาชุมนุมให้การสนับสนุนนาย มอร์ซี
Mohamed Morsi of the Muslim Brotherhood,
ที่จัตุรัสตารี
former regime's long-standing rival.
ขณะที่ยังไม่มีความ เคลื่อนไหวจากศาลสูงสุด ของอียิปต์
In public, at least, the two maintained protocol, with Tantawi saluting Morsi,
ซึ่งให้การสนับสนุนฝ่าย ทหารและกลุ่มอำนาจเก่ามาโดยตลอด ว่าจะประกาศให้คำสั่งของนายมอร์ซีเป็น
despite the fact that the military had stripped the latter of the commander-in-chief.
โมฆะหรือไม่ สำนักข่าวบลูมเบิร์กของสหรัฐจัดให้สิงคโปร์นำมาเป็นอันดับหนึ่ง ประเทศที่มีประชากรสุขภาพดีที่สุดในโลก โดยวัดจากอายุขัยเฉลี่ย อัตราการสูบบุหรี่ อัตราการเสียชีวิตและอื่นๆ ตามมาด้วยอิตาลี ออสเตรเลีย สวิตเซอร์แลนด์ และญี่ปุ่น โดยข้อมูลจากผลสำรวจชี้ว่า สหรัฐอยู่ในลำดับที่ สามสิบสาม ซึ่งต่ำที่สุดในหมู่ประเทศพัฒนาแล้ว เกาหลีใต้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า ส่วนจีนอยู่ลำดับที่ ห้าสิบห้า ส่วนสวาซิแลนด์นั้นรั้งท้ายอยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นอกจากนี้การสำรวจยังได้ศึกษาปัจจัยอื่นๆ เช่น สัดส่วนของผู้ดื่มแอลกอฮอล์ ค่าคอเลสเตอรอลในเลือด รวมถึงระดับมลภาวะในอากาศ โดยอิงจากข้อมูลที่ออกเผยแพร่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมขององค์การสหประชาชาติ องค์การอนามัยโลกและ World Bank ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน